ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง เชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆ เพราะๆ อาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง VIP รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัว ใกล้ศาลปกครอง และอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ 075 378 155 หรือ 088 873 2119 โดยเสียป้อม คุณณัฐิพงศ์บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง ร้านอาหารตาลคู่และรีสอร์ท รับบริการจัดเลี้ยงประชุมสัมมนา ห้องพักสะอาด บรรยากาศเงียบสงบ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ อาหารสะอาดรสชาติอร่อย ตาลคู่รีสอร์ท ถนนเฉลิมพระเกียรติ ติดแยกวัดโบสถ์โทร 0901633985 ตาลคู่รีสอร์ท บริหารงานโดยสจสุภาพขุนศรี นายมโนชเสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอเชิญชมและเชียร์การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 33 คัดเลือกภาค 4 20 ถึง 29 ตุลาคม 2559 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีสนามแข่งขัน อำเภอเมือง อำเภอทุ่งสง อำเภอท่าศาลา อำเภอปากพนัง อำเภอร่อนพิบูลร่วมชมและเชียร์ลูกหลาน และร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดี 20 ถึง 29 ตุลาคม 2559 ที่นครศรีธรรมราช สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับกีฬาเมืองคอนครับเป็นประจำทุกเสาร์และอาทิตย์ทาง ทีวีผ่านดาวเทียมนะครับจานส้ม IPM นะครับ เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับโดยประมาณก็ถือว่าถ้าท่านมีจานส้ม หรือถ้าช่องอื่นๆนะครับถ้าท่านรับได้นะครับก็ติดตามกีฬานครศรีธรรมราชนะครับก็โดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช นำเสนอให้กับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับวันนี้ผมยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิมครับจรานิทมุสิกครับ
ครับ ผมยุทธการรัตนมาศครับ
ครับเราต่างทำหน้าที่เพื่อนำกีฬาดีๆ ของเด็กนครศรีธรรมราชของนครศรีธรรมราชนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ
รวมทั้งข่าว ทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยครับ
ครับ ก็ถือว่าถ้าไทยทำดีกีฬาเมืองคอนก็นำเสนอข่าวนักกีฬาของไทยนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องราวของกีฬาวันนี้นะครับแน่นอนว่ามีตั้งแต่เรื่องหมัดหมัดมวยมวยนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมสนใจอยากจะให้เรานำเสนอเด็กใต้เด็กนครที่ไปสร้างชื่อเสียงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมวยไทยศึกวันมิตรชัยนะครับมีอะไรดีๆเดี๋ยวทางคุณยุทธการและผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับในส่วนของฟุตบอลนะครับแน่นอนว่าแม้เราจะก้าวมาถึงการเป็นทีมเหย้า
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราไปเยือนเขา
ครับ
ยังไม่มีแต้ม
ครับ
นะครับ ผ่านมาแล้ว4นัด
ครับ
นะครับต่อไปนี่เขามาเยือนเรา
ครับ
จะมีแต้มหรือไม่มีแต้มทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับบอกว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าที่ผ่านมาเด็กรุ่นนี้ยังมีอนาคตอีกไกลนะครับแล้วก็ทางนายกสมาคมฟุตบอล
ครับ
บอกว่ายินดีให้ซิโก้ทำงานต่อ
ครับ
นะครับอย่าไปกดดันอะไรนะครับ
ครับ
ในส่วนของแน่นอนนะครับเรื่องราวของการประชุมเตรียมความพร้อม เรื่องของกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่นครศรีธรรมราชเป็นเจ้าภาพในรอบคัดเลือกนะครับ 20 ถึง 29 นะครับเพิ่งประชุมผ่านไปนะครับเรามีอะไรดีๆที่จะรายงานความคืบหน้าให้กับท่านผู้ชมนะครับและก็ที่สำคัญนะครับหลายท่านเรียกร้องมาว่าฟุตซอลเดือน 10 เทพไทยครับนครศรีธรรมราชครั้งที่ 12 ผลเป็นยังไงบ้างนะครับบรรยากาศเก็บตกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะนำมาเล่าสู่กันฟังเริ่มที่ศึกวันมิตรชัยมวยไทยที่หลายคนสนใจครับคุณยุทธการครับที่ราชดำเนินเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เป็นศึกมวยไทยวันมิตรชัยนะครับ เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2559 ครับ อีกแล้วครับท่านก็จมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับ ยอดมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อีกคนหนึ่งครับ ครั้งนี้ก็ชกพลิกชนะคะแนน พนมรุ้งจิตเมืองนนท์หรือว่ามรัตนบัณฑิตครับ
ครับ
ซึ่งเป็นการแก้มือสำเร็จอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็แสดงว่าคุณยุทธการในชอบมวยพลิก
ครับ ถ้าจมวกทองเนี่ยต้อง
แสดง
เป็นมวยที่พลิกดับเซียนทุกครั้งครับ
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนี่เรานำเสนอนักมวยดังเหมือนกันก็คือ
สิงห์พรัญชัยครับ
สิงห์พลานชัยนั่นก็เป็นนักมวยดังฉมวกทองก็เป็นนักมวยชะอวดเหมือนกัน
ครับ ครับผม ครับผม
โอ้ไป
ก็เป็นนักมวยแชมเปี้ยนเวทีใหญ่คือเวทีลุมพินีรุ่น140 ปอนด์ด้วยนะครับ
ครับบรรยากาศในสนามเป็นไงบ้างครับ
คู่เอกก็เป็นการชกกันระหว่างอดีตแชมป์ประเทศไทยครับรุ่น140 ปอนด์เหมือนกันครับกับเพชรมรกตวสังประภัยพบกับแชมป์ประเทศไทยนะครับคือมานะศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับ แต่ว่าที่จะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็คือคู่รองคู่เด็ดนะครับคือแชมป์สภามวยโลกนะครับรุ่น140 ปอนด์ระหว่างยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์พบกับแชมป์ลุมพินี140 ปอนด์ก็คือฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับ
ครับ
คู่นี้ก็เริ่มต้นในยกที่3เลยครับท่านที่ชมในภาพนะครับฉมวกทองเดินบทกระยี่แลกเข่ากับพนมรุ้งแบบสนุกนะครับแบบชนิด
อืม ไม่ใส่เกียร์ถอยหลังเรียกใส่เกียร์เดินหน้า
ไม่มีเกียร์ถอยหลังเลย เดินหน้าอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเคยแพ้มาแล้วครั้งหนึ่งครับแต่คู่นี้มีการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาได้หลายครั้งแต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยเพชรพนมรุ้งชนะฉมวกทอง
อ๋อครับ อ๋อครับ
แต่ว่าพอเริ่มยก3ครับฉมวกทองก็เดินอย่างเดียวครับไม่มีเกียร์ถอยหลังอย่างที่ท่านอาจารย์ดานบอกครับ
อืม บี้เลยบี้เลยครับ
ก็เตะแทงเข่านะครับ ปล้ำตีอย่างเดียวส่วนพนมรุ้งเพชรพนมรุ้งก็ดัก แทงเข่าย่าอย่างสวยงามเหมือนกันปลายยก 3ฉมวกทองก็เตะคืนได้หลายดอกนะครับหมดยก3นี่ก็ฉมวกทองยังเป็นรอง
ครับ อืม อ๋อราคายังเป็นรองนะโอ้ครับเพราะว่าไฟที่แล้วนี่เราแพ้เขาครับ
3-2ครับประมาณ ครับผม ครับผม ขึ้นยก4ครับฉมวกทองยังมีอาการไม่ดีขึ้นครับเพราะถูกเพชรพนมรุ้งปล้ำตีเข่าพลิกล้มนะครับแล้วก็ปลายยก4เพชรพนมรุ้งดักเตะฉมวกทองแต่ว่าตัวเองเนี่ยกลับเป็นว่า ขาลอยทำให้ล้มลงนะครับทำให้เสียอาการเล็กน้อยนะครับ
ครับ โอ้ครับ เขาเรียกว่าเสียอาการมวย
ครับเพชรพอหมดยก4ราคาก็ยังเสนอเพชรพนมรุ้งอยู่นะครับ
ครับก็ราคามาเสมอ
ราคายังมาเสมอครับ
ครับ
ยกที่5ต้นยกครับต่างคนต่างไม่ถอยแล้วทีนี้ครับฉมวกทองก็ปล้ำตีเข่าแบบสนุกนะครับเพชรพนมรุ้งทำท่าว่าจะเป็นรองก็เลยเดินอัดเข่าบ้างนะครับ
อืม
หมดยกนะครับที่5นะครับฉมวกทองพลิกชนะคะแนนเพชรพนมรุ้งไปอย่างเฉียดฉิวนะครับดับเซียนแควนมวยอีกครั้งหนึ่งครับการชกนั่นนี้ก็เป็นการแก้มือสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทย
อืม อ่า สู สูสี
สูสีคู่ขี้ครับ
อ่า
อาจจะมีรอบต่อไปอีกก็ได้ครับคู่นี้
อายุครับ ครับฉมวกทองนี่อายุเท่าไหร่นะ
อายุตอนนี้ก็25นะครับ
โอ้กำลังเขาเรียกว่าเบญจเพสพอดี
เบญจเพสพอดีครับ
ครับ
ครับผมก็อยู่ใน
ก็ถือว่าเป็นสีสันบรรยากาศของนักมวยบ้านเรา
ครับ
จากสิงห์พลันชัยมาสู่ฉมวกทอง
ครับ
ครับก็น่าสนใจครับ
สองคู่นี้ก็จะมีได้มาชกที่นครแน่นอนนะครับเร็วๆนี้
เรื่องราวดีๆก็ต้องว่ากันไปทีนี้เรื่องของฟุตบอลนะครับหลายคนที่
ครับผม ครับ
เชียร์ทีมช้างศึกนะครับอันนี้เป็นช้างศึกชุดใหญ่
ครับ ทีมชาติไทย
ครับเป็นช้างศึกชุดใหญ่ปรากฏว่าแม้ว่าเราจะไม่ชนะในเกมแข่งขันแต่ว่าบรรยากาศการมีใจสู้ของนักกีฬานักฟุตบอลของเราตั้งแต่เราพบกับ
ครับ ครับ
UAE
ครับ
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ล่าสุดเราพบกับอิรักไปในช่วงของเราพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก่อนครับ
ครับ ครับเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2519 นะครับไทยก็บุกไปเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับหรือชื่อประเทศย่อว่า UAE นะครับเมื่อวันที่
อืม
6 ตุลาคม 2559 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับคู่ระหว่างไทยกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับโดยวันนั้นก็ท่านผู้ชมคงได้รับชมถ่ายทอดทางช่อง7สีนะครับเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับทีมชาติไทยเจอศึกหนักอีกครั้งหนึ่งในการบุกไปเยือน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเกมนี้ก็เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยก็ได้ สหรัฐอยู่เย็นซึ่งพ้นโทษแบนกลับมาเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งขณะที่ทีมนักเตะชุดแรกก็เป็นชุดเดียวกับที่เล่นนัดก่อนๆนะครับนำโดยธนบูรณ์เกษารัตน์นะครับธีราทรบุญมาทันชนาทิพย์สงกสินนะครับและธีรศิลป์แดงดา
ครับ
UAE นะครับเริ่มเกมด้วยผู้เล่นที่ได้เปรียบรูปร่างและความแข็งแกร่งขณะที่ทีมชาติไทยก็พยายามตั้งหลักและก็ค่อยหาจังหวะต่อเกมบอลขณะที่ กำลังจะ จบเกมได้นะครับก็พลาดท่าโดน
อืม
UAE ขึ้นนำก่อน1-0จากลูกที่มูอามัดฟาบิดนะครับเปิดบอลไปทางเสาสองให้อาลี
อืม
มับคูดยิงจ่อๆเข้าไปนะครับ
1-0 ครับอืม
ครับผมอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากการเสียประตูทีมชาติไทยก็ดูเหมือนจะยังคุมสมาธิได้อยู่นะครับช่วงแรกนะครับเริ่มทำเกมได้มากขึ้นโดยเฉพาะช่วงท้ายของครึ่งแรกมีโอกาสบุกหลายครั้งแต่จังหวะสุดท้ายยังไม่ดีพอนะครับ
อืมครับ อืม
เลยไม่ได้ยิงประตูนะครับอย่างจัดแจ้งสักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ครึ่งหลังครับไทยยังคงส่งประทุมชูทองลงเล่นแทนธนบูรณ์นะครับซึ่งบาดเจ็บนะครับนาทีที่47นะครับถูก UAE ทิ้งห่างไปอีกนะครับเป็น2-0นะครับ
2-0ครับ
จากนั้นคุณซูซิโก้ก็เริ่มปรับแผนอีกครั้งหนึ่งส่งตัวสำรองอย่างสีโรจน์จัดทองลงมาคุมอยู่แดนหน้านะครับและให้ธนาชนะบุตรนะครับลงมาแทนมงคลทศไกรนะครับอีกคนหนึ่งและไม่ถึงนาทีนะครับ การนักเตะจาก ความเร็วสูงจากการท่าเรือ FC นะครับก็พาบอลหลุดเข้าไปยิงตีไข่แตกให้ทีมชาติไทยตามมาเป็น 1-2ครับ
อืม 1-2 ครับอืม
ก็เข้าสู่10นาทีสุดท้ายครับทีมชาติไทยก็พลาดโอกาสที่เสมอไปอย่างน่าเสียดายเมื่อชนาทิพย์นะครับซัดบอลผ่านมือนายประตู UAE นะครับ บอลไปชนเสาและกระดอนออกมา ทางธนาก็ซ้ำโล่งๆนะครับ
อืม
แต่ผู้ตัดสินเป่าให้ลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้า
ล้ำหน้าไป
เป็นน่าเสียดายมากครับความจริงได้เสมอเป็น 2-2ครับผม
ครับอืมก็มีการประท้วงพอสมควรแต่ไม่เป็นผลตรงนี้
ครับในขณะที่เกมทำท่าจะจบลงครับเกือบจะเป็น 2-3 นาทีสุดท้ายแล้วครับ UAE ก็ได้มาประตูนะครับปิดท้ายเกมนะครับเป็น3-1จากจังหวะที่หลุดเป็น3คนนะครับจากแผงไทย3คนก่อนจะเป็นฮามัดคอลีนนะครับยิงเข้าประตูจบเกม
อืม
UAE นะครับเก็บ3คะแนนนะครับส่วนทีมชาติไทยก็คง
ไม่ได้คะแนน
รอคะแนนต่อไปในนัดนี้ครับ
ครับ ก็ทั้งที่เล่นเต็มที่แล้ว
ตั้งเต็มที่แล้วครับ
พยายามที่จะเล่นเพื่อตีเสมอเพื่ออย่างน้อยรักษาฐานคะแนนเอาไว้แต่ว่าแน่นอนครับฟุตบอลที่มันบุกเยอะๆ
ครับ ครับ ครับ
แผงตั้งรับเวลาเพื่อนที่มีความเร็ว speed ความเร็วหรือร่างกายที่สูงๆเนี่ยโอกาสที่จะพลิกได้
กลับมาตั้งรับเลยท่าน ครับและอีกอย่างนึงคือแรงเชียร์แรงแบบเสียงเชียร์เราก็สู้ไม่ได้ด้วยนะครับ
ครับ อืม
ไม่เหมือนที่แข่งที่ประเทศไทยนะครับ
แน่นอนครับแล้วก็ มานัดต่อไปครับเพิ่งเสร็จหมาดๆทีเดียว
มันๆครับมันๆครับ
สำหรับการพบกับประเทศอิรักแต่ว่าเราไปแข่งที่อิหร่าน
ครับ ครับผม
อืม
ฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับไทยกับอิรักเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2519 นะครับคือวันอังคารที่ 11 ตุลาคม 2519 ที่ผ่านมานับเป็นความพ่ายแพ้ที่บอบช้ำที่สุดนะนัดหนึ่งของทีมชาติไทยนะครับ
อืม เราไม่มีไข่กลับบ้านเลยอ่า
ครับผมไม่มีใครมีแต่ <laughs> ในเกมที่บุกไปพ่ายต่ออิรักนะครับ0-4นะครับฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายเมื่อค่ำวันอังคารที่ 11 ตุลาคม 2519 นะครับ
ครับ
เริ่มเกมนะครับทีมชาติไทยเจอหนักทันทีครับเมื่ออิรักชุดสายเลือดใหม่นะครับแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าเร็วกว่าใช้จังหวะเกมรุกที่รวดเร็วนะครับดุดันสร้างอันตรายได้ตลอดเวลาขณะที่ทีมชาติไทยไม่สามารถต่อเกม ขึ้นเล่นได้เลยนะครับเป็นการพอเปิดช่วงแรกปั๊บก็โดนพับสนามเลยครับ
อืม ครับอืม
นาทีที่ 7 ครับทีมชาติไทยก็เสียประตูแรกจากจังหวะเตะมุมนะครับอิรักใช้ความสูงใหญ่ของผู้เล่นนะครับชิงจังหวะโหม่งต่อบอลกันอย่างรวดเร็วนะครับนาทีที่ 25 ครับไทยก็เสียประตูที่ 2 จากจังหวะที่อิรักบุกเร็วมาถึงหน้าประตู
ครับ อืม
แล้วไม่สามารถสกัดบอลให้ขาดได้นะครับก็เสียประตูที่
ครับ
2 ไป
ก็แสดงว่าเขา speed เร็วมาก
ครับผม
แล้วก็เราเสียเปรียบทางด้านร่างกาย
ครับผมนาทีที่
ครับ
28 ครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็เปลี่ยนตัวสีโรจน์ฉัตรทองลงมาเล่นแทนมงคลทศไกรนะครับแต่แค่จังหวะแรกที่สัมผัสบอลครับบีโบ้นะครับเจ้าทศพลนะครับก็เจ้ามงคลโทษทีครับก็เตะบอลพลาดให้กับอิรักหลุดเข้าไปยิงเกือบเป็นประตูเหมือนกัน
อืม ครับอืม
ครับ นาทีที่ 32 ครับธนบูรณ์เกษารัตน์เล่นต่อไปไม่ไหวนะครับต้องเปลี่ยนให้ประทุมชูทองลงมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนนะครับ ครึ่งหลังนะครับธนาชนะบุตรถูกส่งตัวเป็นตัวสำรองคนที่ 3 ลงมาเล่นแทนเกริกฤทธิ์ทวีการนี่ก็เกริกฤทธิ์ก็เป็น
ครับ
นักเตะชาวนครศรีธรรมราชนะครับเด็กท่าแพแต่ก็เล่นไปได้แค่
ครับ
20 นาทีก็ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าจนวิ่งต่อไม่ไหวเท่ากับไทยเหลือผู้เล่นแค่ 10 คน
10 คน
เราเปลี่ยนตัวครบแล้วครับแล้วก็เหลือ 10 บาดเจ็บอีกแล้วเหลือ
อืมครับ
10 คนครับ นาทีที่ 69 ครับกรวิทย์นามวิเศษก็มาโดนใบแดงไล่ออกชนิดที่แฟนบอลเนี่ยงงกันทั้งประเทศนะครับ
เพราะว่าของเขานี่ได้ใบเหลืองเราได้ใบแดง
ครับผมเพราะจากดูภาพทางทีวีนี่ก็ไม่น่าจะเป็นทำรุนแรงนอกเกมอะไรมากมายนะครับนอกจากการเบียดกระแทกกันระหว่างผู้เล่นของอิรักนะครับนักเตะไทยก็
ครับ
ไม่มีการออกไม้ออกมือใดๆ
ครับ
นะครับนาทีที่ 73 เหลือผู้เล่น 9 คนอีกครับ
อืม
ยังไม่พอนะครับไทยก็ต้องมาเสียประทุมชูทองที่ได้รับบาดเจ็บจากจังหวะผู้เล่นอิรักเล่นตามน้ำจนกระแทกกับกวินนะครับธรรมสัจจานนท์และไม่สามารถเล่นต่อได้นะครับ
อืม ก็นายประตู นะครับนายประตูครับ
ทีมชาติไทยก็เหลือแค่ 8 คนนะครับ
อืม
โดยไม่มีผู้เล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟระดับมืออาชีพแต่คนเดียวนะครับขณะที่ธนาชนะบุตรก็ได้แค่ยืนขากระเพกอยู่ในสนามจบเกมทีมชาติไทยแพ้ขาดลอย
อืม ครับก็
0-4นะครับ
4 ประตู
4-0 ครับผม
ครับก็กลายเป็นว่า ควันหลงนะครับหรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์ของเกมการแข่งขันทั้ง
ครับ
3-4 นัดเนี่ย กรรมการ
ครับ
มีผลต่อ การตัดสินพอสมควร
ครับมีผลมาก
โดยเฉพาะนัดสุดท้ายแข่งขันกับอิรักเนี่ย
ครับ
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะกรรมการจากประเทศจีน
ครับ
นั่นก็
จีนเจ้าเดิมอีกแล้ว
จีนเจ้าเดิมนะครับ
<laughs> ครับผม
ก็ต้องดูนะครับเพราะว่าระดับฟีฟ่าหรือระดับแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่าให้มีเสียงเล็ดลอดติติงว่าเข้าข้างฝ่ายเจ้าภาพกีดกันทีมโน้นทีมนี้นะครับพยายาม ตัดสินให้เขาเรียกว่า Mister Clean หรือว่าสะอาด
ครับ ครับ ก็ต้องติดตามเชียร์ต่อไปเพราะว่ารอบหน้าเนี่ยจะมาเล่นที่ประเทศไทยก็ให้ประชาชนชาวไทยร่วมไปเชียร์เยอะๆนะครับเพื่อจะได้แต้มกลับมาบ้าง
ครับ ซิโก้ก็วอนแฟนเพลงนะครับว่าเด็กชุดนี้อนาคตยังอีกไกลนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ยังฝึกประสบการณ์ได้เยอะแล้วก็เด็กก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ
ต้องให้กำลังใจต่อไปครับ
ให้กำลังใจแล้วก็ทางนายกสมาคม
ครับ ครับ
บอกว่าให้กำลังใจซิโก้นะครับอย่าไปคิดถึง4
ครับ
นัดที่ผ่านมา
ถือว่าทำดีที่สุดแล้วครับ
ครับ นั่นก็คือบทบาทของนายกสมาคมคนใหม่นะครับคราวนี้ในส่วนของการเตรียมความพร้อมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 33 นะครับคัดเลือกภาค
ครับ
4 ภาคใต้นะครับเมืองคอนเกมซึ่งจะจัดการแข่งขันในวันที่ 20 ถึง 29 ตุลาคม 2559 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในส่วนนี้นะครับสมาคมกีฬาจังหวัดก็ได้ประชุมเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งใช้สถานที่ประชุมครั้งแรกของที่ทำการสมาคมใหม่
ครับ
ที่สนามกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็แน่นอนครับมีการเตรียมความพร้อม ในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งงบประมาณ ที่จัดสรรให้แต่ละชนิดกีฬานะครับโดยผ่านชมรมกีฬาทั้ง 35 ชมรมนะครับ ในอดีตเนี่ยเราไม่ได้ผ่านชมรมใช่ไหมคุณยุทธการ
ครับ
ผ่านมายังสมาคม
ครับ
แล้วสมาคมก็จัดสรร
ให้ชมรมอีกชนิดกีฬาทีหนึ่ง
มันสะดวกรวดเร็ว
ครับ
แล้วก็ไม่มีเสียง
วิพากษ์วิจารณ์
ติชิน วิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่เที่ยวนี้มาแปลกนะครับก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปนะครับในส่วนของการกำหนดสถานที่จัดการแข่งขันก็ลงตัวแล้ว
ครับ ครับ
นะครับหลังจากที่ หลายๆพื้นที่นะครับอาจจะ ไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับเช่นลีลาศเดิมเรากำหนดไว้ที่
ครับ เซ็นทรัล
วลัยลักษณ์ เซ็นทรัลด้วยวลัยลักษณ์ด้วย
นั่น ครับตอนนี้
สุดท้ายมาลงที่ศรีธรรมราชศึกษา
ครับ
ลงตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนบางพื้นที่บอกว่าเสียงดังเกินไปเช่นโยธินบำรุงก็ไม่เป็นไรครับก็ว่ากันต่อไปนะครับเสียงดังบ้างนะครับเนื่องจากว่าเป็นการแข่งขันที่ต้องใช้เสียงนะครับในส่วนของ
ครับ ครับ ครับ
การกำหนดสถานที่พักของนักกีฬานะครับก็แน่นอนได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์
ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ใน โซนของเทศบาล
โรงเรียนในสังกัดเทศบาล
นะครับ ครับ
ซึ่งจะมาใช้ที่พักนักกีฬา
แต่ถ้าเป็นปัญหายังไงนะครับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ยังยินดีประสานงานนะครับก็เต็มที่เลยนะครับติดต่อประสานงานมาที่สมาคมกีฬาได้นะครับในส่วนจำนวนนักกีฬาที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดส่งนะครับในการเข้าร่วมการแข่งขัน ครั้งนี้นะครับคือครั้งที่ 33 คัดเลือกภาค 4 เมืองคอนเกมเนี่ยก็มีนักกีฬาเยอะพอสมควร
ครับ
เพราะว่าได้รับงบประมาณอย่างน้อยเบี้ยเลี้ยงนี่ หลายแสนกัน
ครับ
คือเบี้ยเลี้ยงของนักกีฬานี่แน่นอนต้องได้ตามธรรมเนียม
ครับ
นะครับ ตั้งแต่ 20 ถึง 29 นะครับในส่วนของ
ครับ
การแข่งขันนะครับก็แน่นอนนะครับเราได้รับงบประมาณจากกกท.นะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ใช้เป็นค่าใช้จ่าย สำหรับการเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครั้งที่ 33ครับ
33 นะครับที่จังหวัดชุมพรและระนองนะครับ2จังหวัดจะเป็นเจ้าภาพนะครับชุมพรระนองเกมนะครับหลังจากที่เราคัดเลือกภาค 4 ไปแล้วนะครับเราจะไปแข่งที่ระนองในช่วงของเดือนมีนาคม
ครับ
2560 นะครับก็ราวๆ 16 ถึง 26 มีนาคม 2560 ต้นปีพอดี
ต้นปีครับ
นะครับมกราคมกุมภาพอกลางเดือนมีนาเราจะไปแข่งที่ชุมพรระนองนะครับก็ถือว่าเราต้องทำความพร้อมให้เต็มที่นะครับส่วนการเก็บตกจะมีอะไรเก็บตกบ้างครับคุณยุทธการครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในฐานะเลขาธิการครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็เกือบจะสมบูรณ์ 100% แล้วครับเพราะว่าพิธีเปิดจะเริ่มวันที่ 20 ตุลาคม 2519 เวลา 14 นาฬิกาที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับที่สำคัญคือ1เราร่วมเป็นเจ้าภาพ 2ให้กำลังใจนักกีฬาของเราและเพื่อนที่มาเยือนนะครับและที่สำคัญก็คือร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับ ครับ ครับ
หลังจากนี้ไปนะครับเรามี MV นะครับ
ครับ
MV ที่น่าสนใจและก็จะไปปิดท้ายด้วย ฟุตซอลเดือน 10 เทพไทยครับนะครับช่วงนี้ ชม MV สักครู่ครับ
ที่คนไม่ไรมีแต่ตัว กับหัวใจมามอบให้เธอ อีเอาไม้กินเชื่อไว้ได้พี่รับรอง ไม่มีผิดหวังไม่มีทางปันใจเป็นสองน้องจ้าอย่ารีบตัดรอนใส่กลอนล็อกประตูใจถึงพี่ไม่ไรน้องเชื่อใจ พี่สักทีอย่าทำให้พี่ ต้องบัดสีไม่ทำคนดี มีมนทิน ไม่มีอะไร มีแต่ใจที่รักน้องจริง พร้อมยืนออกให้เธอยิง แรงจริงถ้าพี่โล เล ส่วนยางข้างบ้านพี่เป็นรอยร้าย บอกอย่างไม่อาย ว่าเป็นของเพื่อนทั้งเพ รถยนต์อย่าท้า รถเครื่องยังไม่มีเค จุดยีนที่ดูเทเทยืมเพื่อนทั้งเพ อีบอกทาง ว่าบอกแล้วไม่ไร มากับตัวและหัวใจมาขอความรักความจริงใจขอความวางใจ จากคนดี มาช่วยกันสร้างช่วยทำงานเท่าที่แรงมี สักวันฟ้าคงปลาณีได้เป็นเศรษฐี กับเขา บาง สวนยางข้างบ้านที่เป็นรอยร้าว บอกอย่างไม่อาย ว่าเป็นของเพื่อนทั้งเพ รถยนต์อย่าท้า รถเครื่องยังไม่มีเค จุดยีนที่ดูเทเทยืมเพื่อนทั้งเพ อีบอกทาง ว่าบอกแล้วไม่ไร มากับตัวและหัวใจมาขอความรักความจริงใจขอความวางใจ จากคนดี มาช่วยกันสร้างช่วยทำงานเท่าที่แรงมี สักวันฟ้าคงปลาณีได้เป็นเศรษฐี กับเขา บาง
ท่านคงได้รับชม รับฟังไปแล้วนะครับ MV นะครับเพลงชื่อเพลงพี่หลวงไม่ไร
พี่หลวงไม่มีอะไรนะครับ
บ้านเราก็คือไม่มีอะไรมีแต่ตัวกับหัวใจนะครับก็เป็น
ครับ อ่า
MV ภาพสวยๆนะครับจากที่ท่านนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับลงมาเตะฟุตซอลคู่พิเศษ ระหว่างทีมรวมดาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยวันที่ 8 ตุลาคม 2509นะครับท่านอภิสิทธิ์ได้เดินทางมาตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะครับได้มารับประทานอาหารที่ร้านคุ้มท่าช้างของเสี่ยป้อมนะครับณัฐิพงศ์บุรพธานินนะครับเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปที่เซ็นทรัลนะครับ
วันที่ ครับ
เพื่อเยี่ยมชมศูนย์โอท็อปนะครับเมืองนครศรีธรรมราชบริเวณชั้น1ของเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชครับแล้วก็ได้นั่ง กินกาแฟกับร้านสตาร์บัคนะครับพร้อมกันนี้ก็ได้ครับเปิดโอกาสให้แฟนคลับได้ร่วมถ่ายรูปนะครับจำนวนมากครับราวเวลาเกือบ
อืม
1-2 ชั่วโมงเป็นกันเองนะครับโดยต่อมาก็ได้ร่วมไปเตะฟุตซอลที่สนาม DP Stadium นะครับฟุตซอลเดือน10เทพไทยครับครั้งที่ 12 นะครับก็ปิดจากการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ 8 และวันที่ 9 ตุลาคม 2559 นะครับการแข่งขันฟุตซอลเดือน 10 เทพไทยครับได้ปิดฉากไปอย่างยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จเรียบร้อยโรงเรียนเทพไทยไปแล้วครับ
อืม
เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2509 นี่ครับผมเองก็ได้มีโอกาสไปต้อนรับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับจากสนามบินจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเดินทางมาเตะฟุตซอลคู่พิเศษระหว่างทีมท่านอภิสิทธิ์มีอดีตสสประชาธิปัตย์กับทีมรวมดารานครศรีธรรมราชนะครับซึ่งทีมรวมดารานครศรีธรรมราชส่วนใหญ่จะเป็นทีมฟุตซอล
ครับ
อาวุโสนะครับ
อืม
แชมป์ภาคใต้และแชมป์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ฟุตซอลทีมท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตนายกรัฐมนตรีก็มีนักเตะที่เป็นสสหลายท่านนะครับเช่นสสเทพไทยนะครับสสสาครจากกระบี่สสจักรพันธ์นะครับสสสัมพันธ์จากพิษณุโลกนะครับสสสิริโชคนะครับสสนราพัฒน์แก้วทองนะครับและบุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้คือนายกมาโนชเสนพงศ์ครับก็โดยมีคุณสาโรจน์เป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนผมนี่เป็นเล่นเป็นตัวสำรองครับ
ครับ
กับท่านกิติพัฒน์คชชุมนะครับประธานชมรมฟุตบอลนครศรีธรรมราชและก็ท่านเลขาวันปิยะพิมพ์เสนนะครับ ผลการแข่งขันฟุตซอลกระชับมิตรนะครับระหว่างทีมท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับกับ ทีมรวมดารานครศรีธรรมราชผลว่าเสมอในเวลา6-6 ประตู
โอ้ยิงกันเยอะครับ
ครับผม
อืม
ก็เสมอแล้วก็ต้องดวลจุดโทษนะครับผลปรากฏว่าทีมรวมดารานครศรีธรรมราชนำโดยท่านอัศวินจินตวรนะครับหรือนายกเบิ้มนายกเทศมนตรีตำบลร่อนพิบูลซึ่งเป็นกรรมการสมาคมกีฬาจังหวัดเราด้วยนะครับเขาเป็นผู้ชนะทีมท่านอภิสิทธิ์ไปนะครับซึ่งชนะไปด้วย11-10
อืมก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเดี๋ยวเราพักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับแล้ว
ครับ
ค่อยมาพบกับช่วงที่2กีฬาเมืองคอนครับพักสักครู่ครับ
ครับ
นายมโนชเสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชขอเชิญชมและเชียร์การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 33 คัดเลือกภาค 4 20 ถึง 29 ตุลาคม 2559 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีสนามแข่งขันอำเภอเมืองอำเภอทุ่งสงอำเภอท่าศาลาอำเภอปากพนังอำเภอร่อนพิบูลร่วมชมและเชียร์ลูกหลานและร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดี 20 ถึง 29 ตุลาคม 2559 ที่นครศรีธรรมราช